โอ้โห ปวดโอ้ยโอ้ยอุ้ยคุณหม
เป็นอะไรครับคุณภาคกุ้ง
อมาจิ้มทำไมเนี่ยโอ้โหจัดมาเนี่ยเพิ่งจัดมา
จัดฟันเถื่อนหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ฮะสาวๆเพิ่งจัดมาครับตบหน้าผมเนี่ยครับผมคุยหลายคนจัด โอ้
จะถามอะไรผมเหรอครับ
อ๋อครับผมคือจะถามว่าสาวเขาฝากถามมาคุณหมอว่าไปจัดฟันแล้วเขากินอะไรไม่ค่อยได้มันผอมลงเยอะเลยอ่ะมันปกติไหมฮะ
ไม่ผิดปกติครับการจัดฟันในช่วงแรกๆเนี่ยเราจะต้องมีการปรับตัวค่อนข้างสูงไหนจะเป็น bracket ที่ติดในช่องปากเนี่ยตัว bracket มันมีความคมตัวกระพุ้งแก้มเราเนี่ยโดนบาดโดนอะไรช่วงแรกๆเนี่ยปกติครับที่จะเคี้ยวอะไรได้ลำบากมีการปรับตัวมีการเคลื่อนฟันตรงนั้นก็เจ็บเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยต้องปรับตัวเยอะมีความเจ็บปวดมากขึ้นนะครับเป็นเรื่องปกติ
แล้วผู้หญิงก็ฝากถามอีกจะทำยังไงให้เขาแบบจัดได้เร็วๆเพราะเขาขี้เกียจจะใส่นานๆนะครับ
การจัดฟันเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาตามมาตรฐานครับส่วนใหญ่ก็จะประมาณ8 เดือนถึง 24 เดือนก็คือแล้วแต่กำหนดระยะเวลาความยากง่ายของฟัน
ครับ
นะครับเราไม่สามารถทำให้เร็วกว่านี้ได้แต่โดยคำแนะนำของหมอนะครับก็คือแนะนำว่าเราดูแลให้ bracket เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหมอจัดมาเสร็จปุ๊บ bracket หลุดแปลว่าเดือนนั้นเนี่ยฟันไม่ได้เคลื่อนในตำแหน่งที่คุณหมอต้องการก็ฟาวไป นะครับแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยมันมีนวัตกรรมใหม่ไม่ใช่แค่เพียงติด bracket อย่างเดียวนะครับหรือว่าใช้เครื่องมืออย่างเดียวนะครับมันมีเครื่องมือที่กระตุ้นด้วยแสงหรือแรงสั่นสะเทือนเนี่ยที่ทำให้ฟันเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นครับอันนี้ต้องปรึกษาคุณหมอประจำตัวใกล้บ้านนะครับ
โอเคครับผมแบบนี้เก็ตเลย
เก็ตเลย ถ้าอยากให้ฟันเข้าที่เร็วนะครับเพียงแค่เรามีวินัยพบคุณหมอประจำสม่ำเสมอทุก 1-2 เดือนนะครับและดูแลความสะอาดให้ดีนะครับเพียงเท่านี้ฟันของเราก็จะเข้าที่ตามระยะเวลาที่คุณหมอบอกแล้วครับเพราะของอย่างนี้ใจร้อนไม่ได้ครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูแลสุขภาพปากและฟันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย